อาเอ๋ยได้ใหญ่ยะฮะ
ไม่ใช
ช้าช้า
่ ท่องเหมือนเมื่อกี้เนี้ยที่พี่เขาพาท่องอ่ะอ้าว
หนึ่งสองสาม
จะเอาไหมโต๊ะอ่ะ
กอไก่ฮะไข่ ฮะแล้วฮะ วะของเราฮะควายเขานาหาคุณถึงหังอฮะหังหังฝา หมูไก่กา ฮาการไทยดี ลีดีตังฮะสางวิ่งหนี ฮะโซลามปี ฮะเซออยู่กัน ฮะหญิงโดฟ้าฮะตาหวานวัน ฮะดักขุนหัน ฮะดักขุนหัน ฮะหันฮะฮะลอ ฮะหนู
ถูกไหมไปฟ้า
ฮะหนู หักควาย
อืม
ฮะ ไม้หักผม ฮะปลาอาอมหาฟืนทำลำฮะฝาโกนไทยฮะฮะ ฮะฝา ฮะมูตาจ้า
เดี๋ยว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 ปอปลาตากลมแล้วอะไร
ฮะปลาอาอม
ปอปลาตากลม
อม ฮะฟู
ขอขึ้น
ทำลำ ฮะฝาจนทาง ฮะหางทางสั้นฮะฟันอัด จันโอปีเออ
เฮ้ยฟอฟันสะอาดจัง
อาวันจะตัน
แล้ว อะไร
พอสำเภา
ห้างไป
พอสำเภาด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าห้างไป
ไปอีก
ฮ่าฮ่า
อะไรอีก
หืม
อะไรอีก
ฮะ
หืม
เร็วๆพอสำเภากลางใบ
เข้าห้างไป
อะไรอีก มอม้าคึกคักใช่ไหมไฟฟ้า
ฮาโม มา
คึกคัก
ครับ ยักเขี้ยวใหญ่
ถ้าบอกสามรอบนี่อดเลยนะ เอาต่อต่อ จะยักเขี้ยวใหญ่แล้วอะไรต่อ
รอเรือพายไป
พาไป
อ้าวบอกครบสามรอบแล้วนะ
ลอลิงไต่ลาว
ไป เรา ฮาแหวนตรงยาวฮาฮาลาเยียดหนาวฮะสีหยดยาวฮะเสือฮะกันเนาะฮะหิไข่ฟ้าฮะฮะตาหวนฮะฮะ
หอหีบใส่ผ้า
ฮะหิไข่ฟ้าฮะตา
หอหีบใส่ผ้าแล้วก็อะไร
หิ ฟ้า
รอจุฬา
รอจุฬา
ฮะยอม
พูดรอจุฬาด้วย
รอจุฬาอะไร
ตัวยาเรียกของ
พอจุฬาภาพยง
อะไรอีก มันจะจบไหมเนี่ยออ่างเนืองนอง
น้อง ฮาฮูตาโต
ไม่ผ่าน